ตอนนี้นะครับพื้นปูนมันอาจจะร้อนแต่เราอย่าร้อนใจ นะครับ นะครับอย่าร้อนใจนะครับเข้าไปข้างในขยับไปหน่อยนึงก็จะเย็นแล้วเนาะนะครับก็จะเย็นแล้วนะครับ น้ำวัดวังกระทิงทำไมมันน้อยจัง ผู้ใหญ่ โอ้ยกระดาวกระดาวแต่น้อ <laughs> เออนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยทำไมมันกระดาวทนอกระดาวทนอเพลียงก็ไม่มีเลยเนาะ ไม่รู้ว่าพูดได้ไหมแต่ไม่รู้ก็แปลมาอย่างไร เออนั่นแหละนั่นแหละ อะไร นี่เอาไว้ตรงนี้ไม่เปียกหรอก ไม่หายหรอกไม่หายหรอกข้างใน ครับเรียนเชิญนะครับบรรดาพ่อพี่น้องผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะบ่นว่าวัดวังกระทิงร้อนจังนะครับเป็นยังไงล่ะซึ้งไหมล่ะเออ เดี๋ยวจะหาว่าวัดวังกระทิงพี่น้องชาววังกระทิงไม่แน่เออลองดูสิ <laughs> ครับหลังจากที่นะครับเรานะครับส่งน้ำให้กับพระคุณเจ้าตลอดทั้งสามเณรแล้วเราก็มาอาบน้ำขอพรนะครับผู้สูงอายุนะครับอายุเยอะนะครับ นะครับ เออนี่แหละประเพณีของชาวไทยเรานะครับที่นะครับเหล่าชาวพุทธทั้งหลายนะครับได้ร่วมกันนะครับสืบทอดทอดมานะครับตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมานะครับคือวันประเพณีสงกรานต์ ประเพณีชาวไทยแต่สมัยนั้นมาว่าสั้นอะไรครับเชิญเลยนะครับ โคศกก็กระเดาเหมือนกันนะเนี่ย อาผู้สูงอายุวังกระทิงคลองเกษตรมีแค่นี้เหรอ อ๋อ นอกนั้นว่ายังไม่แก่เลยว่าอย่างนั้นอ่ะไม่เป็นไรนะครับยังไม่แก่ ยังไม่แก่ นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราจะ เราจะอาบน้ำให้นะครับท่านบอกว่าเรียกยายขออาบน้ำให้ด้วยนะจะมาเรียกยายทำไมล่ะทำไมไม่เรียกพี่เรียกเจ๊ล่ะว่างั้น <laughs> โอ้โหนะครับพี่น้องชาววังกระทิงของเรานะครับไม่ยอมแก่ สาธุ ครับเดี๋ยวเราเข้าแถวกันนะครับท่านที่เดินทางมาที่หลังนะครับตอนนี้ยังทันนะครับยังทันอยู่เนาะมาเลยนะขึ้นมาเลยลูกเออขึ้นมากันนะครับน้ำเนาะเตรียมน้ำให้พร้อมน้ำนะครับของเราก็มีนะครับถ้าท่านน้ำเอาน้ำมาน้อยนะครับวัดวังกระทิงของเรานะครับทางคณะกรรมการได้จัดเอาไว้นะครับโอ่งเบอเริ่มเลยนะครับโอ่งเบอเริ่มเลยมาเอาน้ำไปกันนะครับ นะครับถ้าน้ำหมดนะครับ ครับหลังจากนะครับที่ สรงน้ำนะครับให้พระคุณเจ้าอาบน้ำขอพรให้กับผู้สูงอายุแล้วไปสนุกสนานกันเลยนะครับ นะครับเราจะเล่นสนุกสนานกันถึงห้าโมงเย็นนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา